สวัสดีค่ะ ดิฉันดรสมพรหวานเศรษฐ์อาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในฐานะที่เป็นครูของครูนะคะ แล้วก็ เป็นครูที่สอนก็ขอชื่นชมนะคะ ที่ท่านเป็นผู้ที่มีความเสียสละ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นครูผู้เป็นที่รักสำหรับทุกๆคน เป็นครูผู้เป็นที่รักสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมทั้งเด็กๆก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ความมั่นใจได้ว่านะคะ คุณครูจะเป็นคุณครูที่ดีในอนาคต และก็ช่วยเหลือเด็กทุกคนนะคะให้มีความสุขมีความเจริญเติบโต แล้วก็ดำเนินชีวิตที่เป็นอิสระต่อไปค่ะ
ผมว่าที่ร้อยตรีดรนรงค์รัตน์โชคธนาประสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ขอแสดงความยินดีและยกย่องความทุ่มเทในการทำงานของคุณครูสิบเอกหญิงกัญญาณัฐคำน้อย คุณครูมีความมุ่งมั่นมานะในการทำงานส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ คุณครูกัญญาณัฐคำน้อย มีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อนวัตกรรม พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ในการฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียน จนก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม
สวัสดีค่ะดิฉันนางวรณี ณ หนองคาย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม มีความชื่นชมและภาคภูมิใจ คุณครูที่มีความมุ่งมั่น อัธยาศัยดี พูดจาไพเราะ ขยันขันแข็ง ครูกัญญณัฐจึงเป็นครูผู้เป็นที่รักของเด็กๆ ของผู้ปกครอง ของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ขอชื่นชมและยกย่อง ขอให้ทำความดีและเป็นแบบอย่างที่ดีแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กระผม นายยศการเดชสองชั้น ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ซึ่งกระผม ได้รู้จักและมีโอกาสร่วมงานกับคุณครูกัญญณัฐคำน้อย ส่วนสำคัญก็คือกระผมเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณครูกัญญณัฐคำน้อย ที่สามารถนำเทคโนโลยี มาพัฒนาการเรียนการสอน การทำงาน คุณครูกัญญณัฐคำน้อย เป็นครูการศึกษาพิเศษที่แท้จริง ยอดเยี่ยม โดดเด่น การทำงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นแบบอย่างให้คำแนะนำกับเพื่อนร่วมงานได้ รวมทั้งเป็นครูที่ดีของสถานศึกษา หน่วยงานภายนอก รวมทั้งครองตนเป็นปูชนียบุคคลที่ดีของสังคมต่อไป ขอบคุณครับ